โบสถ์น้อยของบาทหลวงแคมเบล หายตัวมา เป้าหมายคือเฟิงหมินครับผม เอาแล้วเฟิงหมินสองคน รอพระคุม รอพระคุม recharge ก่อนผมจะดูดใหม่ Balance Landing เฮ้ย เกือบ เกือบแล้วเมื่อกี้ หนึ่งที ตี ล้มเครื่องระเบิดไปก่อน เฟิงหมินน่าจะอยู่ตรงนู้นนะ เมื่อกี้นี้ที่เครื่องระเบิด ได้ยินเสียงอยู่นะ แขวนจ้า เพื่อนแท้ตลอดไปจ้ะ เพื่อนแท้ครับเฟิงหมิน เพราะเราคือเพื่อนกัน โทเทมบุญอยู่นี่ แขวนจ้า พังบุญไป พังไม้ก่อนจ้า เป้าหมายของเรา ลุง ลุงมาเดินวนทำไม ผมพังประตูก่อนแล้วกัน ลุงขึ้นไปชั้นบนครับผม เอ้ย จุดโทเทมอีกแล้วเหรอ ตี ไม่พังไม้ด้วยเรา ให้เขาเล่นกันไปไม้ เอ้ย แขวนจ้า เฟิงหมิน เฮ้ย เมื่อกี้เฟิงหมินอยู่ไหนอะ ตี ไฟกระชากรัวๆ ปั่นไม่เสร็จหรอก เจอไฟกระชากรัวๆ เจอฉุดกระชาก ตรงไหนมีเสาแฮะ ตรงนี้มีครับผม มาจุดบูนตรงนี้อีกเหรอเนี่ย แขวนครับ คลอเด็ด พังบูนไป ใครคือคนที่มาช่วย คลอเด็ดนี่เองมาช่วย ตี ไฟกระชากไปอีก เออ เครื่องจะเสร็จหรือเปล่าเนี่ย ไฟกระชากรัวๆ ไปแล้วหนึ่งคน <laughs> ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ไม่ยอมเซตนี้วะ แขวน เฟิงหมินต่อ เฟิงหมินต่อ ตี ข้ามมาครับผม เฟิงมิน ตี ตีทีเดียวนอน แขวนจ้า รอเด็ดต่อ รอเด็ดต่อจ้า ตี ต้องเอาคอเด็ดต่อนะ คอเด็ดอยู่ไหนเนี่ย ตี ตี ห้าเครื่อง แขวนจ้า ลุงต่อ ต่อเนื่อง เซตนี้มันเกินไปไหม ห้าเครื่อง โอ้โห เกมไวจัด พังประตูก่อนครับผม โรงเหล็กแห่งความทรมาน ที่ดินของตระกูลแม็กมิลลัน กับชักกี้ มารอดูกันว่าเด็กดีจะได้ที่โหลหรือเปล่า ผมเข้าสู่โหมดสวัสดีทักทายมาก่อน หนึ่งทีก่อนครับผม ใช้ไม้เลย เฮ้ย แข็งอีกคนนี้ แข็งอีก เออ แข็งปึก อุ้ย เอาเรื่องพับไม้โดนได้ไงวะนะ อยู่โคตรไกลเลยนะ พังไม้ก่อน เข้าสู่โหมดสวัสดีทักทายก่อน น้องเนีย น้องเนียหนึ่งที ตี ว่าอย่างไรไฟฉาย เอาคนเล่นไฟฉายก่อนเลย เฮ้ย โอ้โห พับไม้กันต่อเนื่อง ไม่ปั่นกันแล้วมั้งเนี่ย รอพับไม้กันรัวๆ แขวนครับผม เฮ้ย เจอว่ะ ตี เร็วเข้า แขวนครับผม เจ็คพาร์คคือเป้าหมายต่อไป หนุ่มเจ็คพาร์ค ตี ตี ตีทุกคน ตี เออ ตีทุกคน <laughs> บอก บอกเลยว่าตีทุกคน ตี พังไม้ก่อนครับผม ไม้รอบนี้มันเล่นไม่ได้แฮะ เฮ้ย เขาวิ่งโดดลงไปข้างล่างอะนะ ตี แหมไม่เอานะ เออ แขวนครับผม เนียคาสัน
Playtime's over.
หมดเวลาเล่นแล้ว น้องเนียอยู่ไหนนะน้องเนีย เจอแล้วครับน้องเนีย ยืนทำอะไรอยู่น้องเนียยืนทำอะไร บอกเลยเราไม่มีเสียงหัวใจ เราไม่มีเสียงหัวใจ รีบๆตายได้แล้ว เออไปบอกเขารีบๆตายอีก
Can't lift shit.
เฮ้ยรอยเท้าใคร แม่สาวคนนี้ซาลีน่า พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม หนึ่งที หนึ่งทีก่อนพ่อหนุ่ม เอ้า วิ่งขึ้นชั้นบนเหรอ ข้ามมาครับ ทำอะไรเติมของเหรอเธอ <laughs> มีการมาเติมของ
Let's go.
หนึ่งที สองที แขวนครับ ถอนเสาให้เพื่อน ยังห้าเครื่องอยู่เลยนะ ถอนเสาให้เพื่อนเนี่ย แขวนครับ
Don't worry.
เพื่อนแท้ตลอดไป
Too long now.
เจ๊กพาร์ค อยู่บนเสาสองคน แล้วก็ขึ้นเสาไปอีกคนนึง น้องเนีย ปล่อยตายไปแล้วหนึ่ง ตายยากคมคม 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 ห้าเครื่องไปอีกแล้วเกมนี้ <laughs>
That was easy.
เออ
วันนี้เวลาหมดลงแล้ว หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับคลิปที่ผมทำ ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย